ลืมว่าอะไร ลืมว่า <laughs> จะ ไปรับของจาก SHEIN มาแล้วนะ ซื้ออะไรมาบ้างเดี๋ยวจะมาดูหน่อยสิ เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อน เปิดก่อนว่าสั่งอะไรมาบ้าง SHEIN อยู่ไหนนะ นี่ไง ลืมไปว่ามีแอป SHEIN อยู่ไหน ไม่ได้สั่งทุกเดือนนะหรือเปล่า จะไปไทย เดี๋ยวจะมาดูว่ากางเกงจาก SHEIN มันโอเคไหมเนี่ย ว่าตอนแรกว่าจะไม่ซื้อจาก SHEIN แต่แบบไปดูหลายที่แล้วแบบ H&M Gina Tricot Asos เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ คือดูหลายเว็บเนาะ แล้วแบบตัวที่สวยๆก็แบบ 200-300 Swedish kronor แล้วมันเป็นกางเกงขาสั้นนะก็เลยรู้สึกว่าถ้าจ่าย 200-300 Swedish kronor แล้วเป็นกางเกงขาสั้นโอ้ยไม่เอาดีกว่า 300 โครนเนี่ยคือแบบ 300-400 โครนเนี่ยคือได้กางเกงแบบเป็นยี่ห้อขายาวยีนแล้วนะ ซึ่ง ก็เลยดู SHEIN แล้ว SHEIN มันมี SHEIN เขามีแบบโอเคอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เพราะว่ากางเกงขาสั้นจาก SHEIN แล้วกางเกงขายาวจาก SHEIN อะ ที่ซื้อมาแล้วแบบไม่ถูกใจ ทั้งผ้าทั้งไซส์ก็มีอยู่ 4 ตัวเหมือนกันนะแบบ ยากที่จะถูกใจเหมือนกัน มาดูกันว่า เป็นไงมั่ง แล้วรอบเนี้ยดูไวนะ เหมือนไม่รู้สิ หรือว่าเราไม่ได้รอ หรือว่าเราไม่ได้สนอกสนใจรอ SHEIN หรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ยมันจะใส่ได้ ขอไป มีเสื้อไหมเนี่ย ขอไปใส่เสื้อยืดธรรมดา น้องเวลาถ้าจะลอง แล้วก็ได้โอกาสซื้ออะไรนะ ซื้อที่ ตลับใส่คอนแทคเลนส์ด้วย ก็หมดไป 450 เอ้ย 430 โดยประมาณนะ เหมือนจะใช้โค้ดอะไรด้วยหรือเปล่า แล้วมันส่งฟรีด้วยอ่ะ ก็โอเคดี ตั้งน้ำมัน ขอให้ใส่ได้แล้วกัน เพราะว่าอุตส่าห์ ดูมันเล็กมากเลยเนี่ย ดูเหมือนจะใส่ไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน ดูเหมือนแบบใส่ไม่ได้เลยอะ เพราะว่า เอวมันเล็กอะ แล้วก็ใส่ โอ้ ไม่รู้อะ มา ซื้อกางเกงมา 3-4 ตัวนี่แหละ ความแบบดูแล้วดูอีกเนาะโอ้อันนี้บางไปปะวะ ว่าไม่ชอบที่มันเป็นยางยืดถ้ามันเป็นยางยืดปุ๊บอะ ก็จะ วัดคอนี่มันไม่ค่อย โอเคโอ้ก็สวยดีนะ เพราะว่าเลือกแล้วเลือกอีกแบบ คือใส่รถเข็นไว้แล้วแบบเป็นเดือนนะเนาะแล้วแบบ สุดท้ายก็ไหนไหนไหนเอามาดูสิ มาเดี๋ยวไปดูกางเกงก่อนละกันนะแล้วก็ของจิปาถะค่อยมาดูทีหลังเนาะ โคตรเกลียดเลยแบบพลาสติกเยอะอะ เวลาขยะไม่ใช่หรอมาเดี๋ยวซื้อมา4ตัวเนี้ยมาเดี๋ยวไปลองดูกันนะว่าตัวไหนเป็นตัวไหน <laughs> ขอให้ใส่ได้เดี๋ยวไปปิดเตาก่อนนี้ก็ได้ นี่นะเป็นกางเกงแบบนี้ ก็คือเป็นเอวสูงไง โอ้โอเคใส่ได้ สวยด้วยนะเพราะมันลดราคาของ เดี๋ยวดูก่อนว่า ตัวนี้น่าจะเป็น เอวสามเหลี่ยมอย่างนี้เนาะ ขอดูก่อน ได้มาในราคา นี่ไง ถ้านางแบบผอมๆใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ได้มาในราคา เดิม150นะได้มา 50% เหลือ70มีกระเป๋าซ้ายขวา ดี ว่าเวลาดูเราจะดูแบบว่าเป็นกางเกงที่แบบมีกระดุม แล้วเพราะว่าพอเป็นเอวยางยืดปุ๊บก็จะดูตันทันทีแล้วก็มีกระเป๋าเวลาใส่ตังอะไรเงี้ยง่ายดีเพราะว่าเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนแบบโคตรง่ายๆสบายๆแบบว่าแค่มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์แล้วก็ใส่ตัง ชุดติดคลอนดีเนาะ
Oh.
ดีอะ เราแล้วก็มีกระเป๋าอย่างเงี้ยโอเคหน่อยมาเดี๋ยวมาดูตัวต่อไป ก็อันนี้อีกตัวหนึ่งนะ เป็นคนมีพุงใช่ป่ะต้องใส่เอวสูง มันจะเป็นอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ความสั้นกำลังพอดีเลยแบบไม่สั้นมากนะ ดีดีดี ไซส์ใครจะซื้อตามก็ไซส์ S นะไซส์ S มาตรฐานของฝรั่งเลย เป็นยังไงวะดูก่อนซิราคาเท่าไหร่ นี่ได้ในราคาเดิม180ได้ในราคา80ได้มา100คือถ้าสมมติอ่ะ เขาใส่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นางแบบ อันนี้คือแบบนางหมู สวยดีนะ กระเป๋าก็อย่างที่บอกเป็นอย่างนี้ เออดี แล้วก็มีกระเป๋าข้างหลัง เป็นของเดซี่นะ เพราะว่ามันลดราคาเนาะตอนที่ซื้อ เดซี่ เออใช่แนะนำแล้วก็ผ้ายีนคือแบบดีอ่ะ เออดี โอเคผ่าน <laughs> แล้วก็อีกสองตัว สองตัวเมื่อกี้ตัวแรกอ่ะก็จะสีแบบ ออกสียีนนะ ตัวที่สองก็จะเป็นแบบ ยีนเก่ายีนแบบวินเทจหน่อยนะ ก็จะต่างกันหน่อย คิดว่าน่าจะได้ใช้ทั้งคู่ แล้วก็ตัวเนี้ยรู้สึกแบบจะแน่นตรงพุงไปเนาะ เพราะว่าเป็นคนที่หนัก52หลังจากกินข้าว ถ้าตอนเช้าก็จะหนัก50ตัวนี้ก็จะแบบเหมือนแน่นพุงไป เพราะว่ามันเป็นกระดุมนี่คือแบบถ้าเกิดกินข้าวนี่คือแบบ ไม่ไหวนะ เป็นอย่างนี้ แต่ก็ใส่ได้ไม่มีอะไร น่าจะให้น้องสาวหรือเปล่า ตัวนี้ก็ได้มาในราคา 80 เพราะว่าเขาราคาเดิม 170 นางแบบเขาใส่เป็นอย่างนี้ อันนี้นางแบบใส่ อันนี้นางหมูใส่ <laughs> เห็นไหมนางหมูใส่ คือแบบด้วยความมันรัดอะเนาะ แล้วตรงนี้มันก็เลยแบบอย่างเงี้ยออกมาหน่อย ถ้าสมมติคนอ้วนอย่างเรา ก็ประมาณนี้ก็จะอ้วนๆ สีซีดคือแบบน้องสาวเราชอบมาสงสัยตัวนี้ต้องได้น้อง ที่ซื้อเพราะว่า <laughs> ไม่มียีนสีซีดไง ต้องซื้อให้ครบทุกสีใช่ปะ โอเค เดี๋ยวมาลองตัวถัดไป ตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวมาดูกัน ชุบ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นสีอย่างเงี้ย สีแบบผ้าฝ้ายเนาะ มันก็จะเหมือนบางแต่มันไม่บางนะ แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่าใส่กางเกงในสีดำห้ามใส่ ก็ให้ใส่สีขาว สีเนื้อเอานะกางเกงใน ก็ เห็นไหมก็บอกแล้วว่าต้องมีกระเป๋า แล้วผ้ามันก็ ไม่ค่อยยับมาก เพราะว่าเขาส่งมาก็ยังเห็นยับไหม ถ้าสมมติเรารีดก็โอเคหน่อย แล้วแบบสบายดีเป็นผ้าแบบผ้าฝ้าย ตัวนี้ได้มา 80 นะ เป็นสีเบจ ราคาเดิม 140 นี่ ตอนแรกก็นึกว่าจะหนากว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะ นี่ในคือนางแบบเขาใส่ แล้วเราก็ใส่เป็นแบบนี้นะ ตอนแรกก็นึกว่าจะหนาๆหน่อย เพราะว่าสั่งเผินๆ สั่งให้มันมีสี ก็คิดว่าจะได้ใส่แน่นอนตรงนี้ น่าจะไปถ่ายตัวนี้แหละ ก็ดีละ เพราะว่ามันจะได้ใส่กับเสื้อผ้าเราได้หลายตัวเนาะ โอเค ไหนๆก็เดี๋ยวไปทำขนมต่อ อ๋อใช่ เดี๋ยวยังเปิดให้ดูไม่หมด เปิดเตาดีกว่า เดี๋ยว แคปให้น้องดูก่อนว่า เอาตัวนี้ไหม ส่งให้น้องดู อ๋อ แล้วก็ซื้อตลับยามา4อัน โอ้ สีน่ารักดี ก็น่ารักนะ ถูกๆ สั่งมาตลับละ10โครนนู่น เพราะว่าจะไปไทยใช่ไหม ก็ต้อง ใส่วิตามินให้พี่คิด 7 4 28 เออดี ไป29วัน ก็เนี่ยใส่วิตามินให้พี่คิด เดี๋ยวต้องไปล้างก่อน ซื้อมาทั้งหมดก็ <sighs> เกลียดตรงที่เนี่ย ใช่ เขาต้องแบบแพ็คอย่างเงี้ยแหละเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พลาสติกนะเนี่ยที่ หนักๆ อ๋อ เขามีอันนี้ให้ด้วย หายไปไหนละ มีแบบเนี้ย แมกเนต ก็เดี๋ยวเปิดต้องเอาไปล้างนิดหน่อย ล้างใส่น้ำยาแบบ เบาๆ แล้วก็ เอาตากให้แห้ง เวลาไปไทยก็ใส่วิตามินประจำวันเอาไว้ให้พี่คิด กิน ต้องแบบมี control นิดนึง ไม่งั้นนางจะ ไม่กินวิตามิน สี่อันปะวะ 1 2 3 หายไปไหน เอาไม่เป็นไรช่างมันเถอะ มี3อันก็3อัน แล้วก็มีที่ใส่แป้ง คือแบบสั่งให้มันครบยอด400เขาอย่างเงี้ยจะได้ ส่งฟรีมั้ง เป็นพลาสติกธรรมดา อันนี้ที่ใส่แป้งเท่าไหร่เนี่ย6โครนอ๋อโอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าจะใส่แป้งเราได้หรือเปล่า น่าจะใส่ได้แหละ แล้วก็มีช่องระบายอากาศนิดนึงไว้ใส่แป้งนะ ดีดี เวลาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่คอนแทคเลนส์มันดีอย่างหนึ่งเพราะว่า เขามี <laughs> ที่ใส่น้ำยาคอนแทคเลนส์ด้วยไง ก็เลย อันนี้ก็ต้องล้างนะ ก่อนใช้ แล้วก็มีกระจกที่ซื้อเพราะว่า หนึ่งดูราคาก่อนว่าไหนถูกที่สุด เอ้ยดูก่อนว่ามันมีฟังก์ชันครบไหม ก็คือที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็ต้องมีคอนแทคเลนส์ และอันนี้เราคิดว่าไม่สำคัญ เพราะว่าเราหัดกับนิ้วมือใช่เวลาใส่คอนแทคเลนส์ แล้วไอ้ตัวคีบก็คือไงก็ต้องมือก็ต้องสะอาด ก็ต้องคีบแบบมือก็ต้องสะอาดอยู่แล้วใช่ปะก่อนจะเอามือเอาคอนแทคเลนส์ออก อันนี้คือแบบคีบคอนแทคเลนส์ออกก็ได้ แต่ไม่จำเป็นเราต้องการแค่นี้ แล้วก็ไอตัวที่ใส่ แยกต่างหากเผื่อ อันนี้หกอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีสำรองใช่ปะแล้วก็กระจกเนี่ยคือเราต้องการ แล้วก็คือต้องสีแบบเรียบๆ แต่ก่อนเป็นคนชอบสีชมพูอะ แล้วสุดท้ายแบบรู้สึกว่าสีชมพูเยอะไปก็เลย <laughs> รู้สึกแบบเหมือนเป็นเด็กเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แบบไม่โตสักที แล้วก็ซื้ออันนี้ ซื้อแบบ ก็มีนะ อันนี้อันละ20เองก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรกระเป๋าใส่พวกแบบของเวลาไปเที่ยวเงี้ย เป็นสีใสๆแล้วอันเก่ามันไม่ค่อยใหญ่ไง อันนี้ก็เหมือนไม่ค่อยใหญ่เนาะ อ๋อ มันในรูปนี่คือสวยมากเลยนะ คือใส่เนาะ อันเก่ามัน ก็คือหาซื้อมา ก็ดูที่แบบ อันเก่ามันเหมือนเล็กไป ก็เลยลองซื้ออันนี้มา แล้วมันไม่รู้ว่า อันนี้มันจะใหญ่กว่าอันเก่าไหมนะ เดี๋ยวจะไปลอง แล้วก็มีเคสโทรศัพท์ โอ้ยซื้อถูกอันไหมเนี่ย โอ้ยซื้อผิดขนาดอีกแล้วว่า เอาไม่ใช่ S20 หรอ โอ้ยเซ็งจังเลย เนี่ย ไม่ใช่ขนาดเราอีกละ Galaxy S20 ของเราไม่ใช่ S20 ธรรมดา เป็น S20 FE อ่ะ ก็คืออยากจะเอามาห้อยไงแบบ ถ้าไปไทยใช่ไหมแบบ อย่างเงี้ย ง่ายๆอย่างเงี้ย เออแบบขี้เกียจไงแบบ อย่างงี้ก็เสร็จแล้วแบบโทรศัพท์การ์ดแล้วก็เป๋าตังค์คือแบบ อย่างเงี้ย ก็คือกูอยู่ไทยแล้วแบบ สบายสบายเนี่ย แต่แบบ <sighs> ซื้อผิดขนาดอีก ไม่ใช่ S20 นะ ของเราเป็น S20 FE คือมันใหญ่กว่า ใช้อันเดียวกันไม่ได้ด้วย แล้วอันนี้แล้วอีฉันจะเอาไปติดยังไงเนี่ย ซื้อมาผิดสองครั้งละ คืออดใช้อีกแล้ว <gasps> อันนี้ 23 โครนนู่นนะ ไปละ